อ่ะ พี่น้องตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้วขอสิไปฮับ น้องพีทแล้วหัวไอ้แข็งลุกแล้ว <laughs> เอาไอ้แข็งไปน้ำเดี๋ยวข่อยทายเบิ่งว่าเตะไปหาบอกพีเตะหัวเตะหัวห้าวหาเลยมันน่ะ หาปลูกไส้นมน้องป้ามืดมืดเห็นบ่น่ะ ก้อนเมฆก้อนนั่น ข่อยขี่รถไปหับหลานข้างนอกแล้วทายแข็งคือเบิ่งเตะหัวเตะหัวแบบล่ามไปหาบอกพีทนะห่าวดีใจหลายปะแข็ง ห่าวเตรียมตัวออกเดินทาง พี่น้องมาหอดแล้วจ้ะทายบรรยากาศโรงเรียนพี่น้องขี้ฟ้าหลายหลายข่อยว่าฝนสิตกอีกยี่เนี่ย แข็งมันแรงเลาะเหรียญเพิ่น ขี้ฟ้างามอยู่พี่น้องมื้อนี้อืม มากับสนาม พี่น้องบรรยากาศโรงเรียนน้องพี่ก็สิเป็นจังซี่แหละเดี๋ยวพาไปเบิ่ง มีแต่ผู้ พาแข็งไปหาน้องพี่กันเขาเปิดไปประตูโอ๊ย พี่น้องต้องรอประตูท่านได้เปิดอยู่เด้เนี่ย ตรงอะไรนี่ โอ้ย ประตูท่านได้เปิดรอเปิดประตูมันคือ คือบ่าย สามโมงครึ่งแล้วคือคือนั่นเปิดใส่ประตูไหม พี่น้อง ต้องรอเปิดประตูอีกเด้ บรรยากาศโรงเรียนน้องพี่เนาะแข็งปวดเหี่ยวซะแล้วไอ้แข็ง <laughs> คอยอยู่ท้ายให้มูเจ้าเบิ่งอัน <laughs> มันก็นั่งหมองพักตีนน่ะพี่น้องรถมาให้น้องพี่นั่งหลัง <laughs> ไอ้แข็งผ้าไอ้แข็งมาหับลูกลูกพีดมัน ผู้ใดผู้ใดตีอยู่พีดไปไอ้แข็งมันห่วงไงมัน <laughs> นะแข็งเนาะ น้องบรรยากาศโรงเรียนน้องพีดข้างหลังก็จะเป็นผู้ผู้ขาวพี่น้อง เขาออกมาแล้ว ไปขันเขาไปหับน้องพีดกัน ไป พี่น้องบรรยากาศ ชม เออเออโอ้ยปวดขา <laughs> มันนี่ยางอันนั้นหลายไป แข็งร้อยนี่เด้อไม่ต้องไปเด้อ ไปไปเอง ย่างเขาไปหับน้องพีกันโอ้ โอ้ ปวดขาเถอะเสียดขาแต่ว่า เช้านี้ย่างหยอดโกเท่านั้นมันขึ้นเทน้ำให้บวม เอาไปหับพีกัน แต่ไอ้แข็งมันสิไปล่ออยู่หม่องรถเองดอกโอ้ย ย่างสิเหยียบไอ้แข็งแข็งไปล่อพุ่นไปก็ต้องไป อ่ะพี่น้องก็เป็นผู้ เมื่อกี้ของพี่เลี้ยงอยู่โรงเรียนหมองฟังคุณพี่น้อง ศูนย์เล็กๆ ให้เบิ่งน้องพีท พี่น้องข้างในโรงเรียนก็เป็นจังซี่แหละ ห้องโถงอยู่กลาง แต่เราพีทอะ โอ้พี่น้องนั่งเบิ่งนี่หั่นพีท
มามามาตามมารองเท้าก่อนเร็วๆ เอารองเท้าก่อนรองเท้าก่อนพักแล้วมันแดดร้อน
พีทไปบ้านแล้ว พี่น้องไปเอากระเป๋าอยู่ หารองเท้าครู่กำลังเฮ็ดนั่นให้อยู่ หารองเท้าให้มันกัน โอ้เขาเขียนนั่นนั่นไม่จิกให้ไหมจน โอ้ รองเท้าเตรียมไว้ให้กัน น้องคนก็หลาย แซวหน่อยจักหน่อย พีทมาพี่พีท พีทพี่ พี่รองเท้ามาใส่ ใส่ใส่มันถือไล่เด้อ เดี๋ยวข่อยพายเบิ่งอีแข็งแบตข่อยก็บ่ได้หลายเด้พี่น้อง ใส่ดิ โอ้ เอาพายเอากระเป๋า นี่นี่แขนนี่บ่แม่นแขนนี่พายไว้เดี๋ยวอีแข็งมันขี่รถมันบ่มีได้พายเดี๋ยวเอา บ่แม่น แขนนี่เอาแขนออกก่อน เอา เออ พายเอา โอ้ กระเป๋าขึ้นหนักเถอะเอา ไป ขึ้นว่าเนี่ยจักหน่อย ไปเบิ่งอีแข็งคนน่ะมันลอยคนน่ะ แข็งมันมาลอยแล้ว ฮะ พูนอยู่ฝุ่นไปเบิ่งโอ้นี่เด้เอาก็มานั่งอยู่นี่ แข็งอ่ะพี่ จำบักพีดบ่ได้บ่โอ้ยผีบ้าเอ้ย เพิ่นน่ะพี่น้องงั้นดีใจเพิ่นน่ะหาวได้อีแข็งอ่ะ เออโอ้ข่อยขัดขาฟังนี่พี่น้องฝนก็สิตกเขาว่าฝนสิตกหาโมงแม่นบ่จักดอกเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะมันหาวอ่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะโอ้ย อีแข็งเอ้ย พามันมาซื้อเขาต่างมันตายอย่ามันเหงา พามันมาหาบแต่พีดซื่อแหละ ขึ้นกับบ่ได้พี่น้องมันขี้ฟ้าฝนสิตกเด้ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องค่อยแคปอันหน้าจอเฮ็ดปกคลิปกัน อืม อันนี้เทศบาลหน้าดวงจะพี่น้องเขาพาเจ้ามาเบิ่งขี้ฟ้า มันว่าอั่น ฝนสิตกหาโมงแลงนะอู้เบิ่งขี้ฟ้าพี่น้อง อืม ขี้ฟ้ามืดเถอะ มันชัดได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องขี้ฟ้ามืดคัก อยู่ได้หมดอ่ะ นั่นพี่น้องบ้านนี้ไม่มีแต่ภูแต่เขาจังซี่แหละฟังพุ่นกับแมนเป็นภูเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาหลานไปบ้านละพาพาเพิ่นผู้เจ้าชมอยู่ซื่อ <laughs> มื้อนี้มันมาล่อเห็นแตะเจียล่อเห็นพีดมันดีใจมันหาวว่าซั่นพี่น้อง อันนี้สนามฟุตบอลจ้ะ ยามมีกีฬาเขาก็มาเตะกันอยู่นี่แหละ
เป๋าเนี่ยยากจังเลย
มันเป็นหยังกระเป๋าอ่ะ ใส่มันเป็นอีหยัง โอ้กระเป๋าสายมันออก อืม พี่น้องว่าได้นมไปพร้อมบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีจ้าพีทพีท bye bye พีท <laughs> พีท bye bye สวัสดีครับก่อนเร็ว พี่จบคลิปแล้ว พีทกับแข็งหยิบไปบ้านแล้ว bye bye ทั้งพี่ bye bye พี่ทั้งคุณ พี่จะกลับบ้านแล้วพี่จะไปซื้อขนมที่ตลาดแล้ว แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าพี่น้องไปบ้านกัน